โอเค เปิดไมค์แล้ว โอเค วันนี้ใน Terraria part ที่ ห้าหกหก part ที่หก มาภารกิจวันนี้ก็คือฆ่าแพนทล่า ซึ่งเราก็เดินมากลางเกมและช่วงกลางเกม โอเค เดี๋ยวเรามาเกียมอาวุธก็เป็นอันเดิมเลย อาวุธอันเดิมเป๊ะๆ กับชุดเกราะ ชุดเกราะเดี๋ยวเรา อืม เดี๋ยวเราใช้มันสองแบบแล้วกัน ชุดเกราะ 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 เป็นชุดนี้ ชึบ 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 โอเค ผีแกะ ผีอีกแล้ว ไอ้เวน โอเค ชึบ ชึบ ชุดแรกคอโรไฟ คอโรไฟ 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 ชึบ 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 ดาบ ต้องการส่วนขาเพื่อน ส่วนขา นี่แกแหละ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูเซตโบนัส อ่า นิดนึง จะเป็นทางด้านชุดกระดองเต่าเนาะ ชุดกระดองเต่าเมื่อโดนโจมตีจะสะท้อน damage ใส่ศัตรู อันนี้นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  นี่เลย สะท้อน damage ใส่ศัตรู โอ้ยแต่เป็นร้อยเลยเหรอ เฮ้ยเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะ สะท้อน damage ใส่ศัตรู แล้วพลังโจมตี พลังโจมตีของอาวุธอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นชุดคอโลไฟนี่ ชึบ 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 ชุดคอโลไฟ อ้อใช่ลืม พลังป้องกันเดี๋ยวดูซิ พลังป้องกันบวกสิบเจ็ด บวกสิบเจ็ด บวกสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่า แป๊บนึง มา โอเค สิบเจ็ด บวกพลังป้องกัน สิบเจ็ด พลังป้องกันอีก ยี่สิบเจ็ด บวกพลังป้องกันอีก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมด โอ้ หกสิบห้า หน่วย โอเค ชุดกระดองเต่าบวกพลังป้องกันที่ ยี่สิบห้า หน่วย และมาชุด มารคอหอย โอ้โห นี่ เทียนชมพู ฮันตะวัน แทนที่มันจะช่วยลดอัตราการเกิดมอนแต่มันยังเกิดอีกอะ โอ้โห ทำไมมันเกิดเยอะแปลกๆวะเฮ้ย มา บวก ยี่สิบ คอร์ไฟบวก ยี่สิบ บวก สิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปด บวกอีก สิบสาม บวกสิบสาม พลังป้องกัน ห้าสิบเอ็ด พลังป้องกัน ห้าสิบเอ็ด แต่นี้ หกสิบห้า เอ้ย หกสิบห้า แปะ เออ หกสิบ หกสิบ เราเปลี่ยนเป็นสองแบบแล้วกันคือเราจะใช้ทั้งสองแบบเลยแล้วแต่ละตัวถ้าเราหาเจอเราก็จะเปลี่ยนไป โอเคอย่างแรกก็จะเป็นชุดเดี๋ยวเราลองใช้ชุดนี้ไปก่อน เฮ้ยแต่จริงๆเรามาอยู่ไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นเขาใช้เป็นชุดกระดองเต่างั้นเราลองใช้ไปก่อน เราลองใช้ไปก่อน ใส่ใส่เท่เฉยๆอ่ะ ต่อเป็นปีกเนาะปีกเราใช้เป็นปีกนี่ปีกน้ำแข็ง speed speed อยู่ที่อ่าไหนนี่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  ฮึบ อันหนึ่ง โอเค ฮึบ speed อยู่ที่ห้าสิบเอ็ด เอาใหม่ speed ที่ ปึ๊บ ห้าสิบเอ็ด โอเค ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด แล้วเรามาเปลี่ยนเป็น ปีกอันนี้อุตส่าห์ไปหามา หาแบบฟุกๆเลยอยู่ๆก็เจอ มา ชึบ โอเค ปีกมันชื่ออะไรไม่รู้ชื่อ ชึบโอเค speed เมื่อกี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเนาะ ห้าสิบสามวิสูงกว่าด้วยอะ ไม่ใช่ตรงนี้ เออช่างมันไม่เป็นไรบล็อกเดียวเอง ความสูงอ่าไหน มันสูงกว่าเท่าไหร่วะ โอ้ยี่สิบบล็อกเลยเหรอ สูงกว่าตั้งยี่สิบบล็อก speed อยู่ที่ห้าห้าสิบสามเนาะ เช็คเช็ครอบหนึ่ง อยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเหมือนกันเป๊ะเลย ห้าสิบเอ็ดอีกรอบ ห้าสิบเอ็ดเหมือนกันเว้ยอ่ะต่อมาเป็นการบินบินเฉียงเลยบินเฉียงชึบ อยู่ที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ฮึบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม speed อยู่ที่หกสิบสามโอเค เราจะใช้ปีกเป็นปีกอันนี้อ่ะนี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่ชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ ช่างมันส่วนปีกอันนี้ ลองไหมอ่ะลองลองดูก่อน มันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้นปีกเนี้ย ฮึบ speed อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเหมือนกัน เฮ้ยเตี้ยกว่านิดนึง speed ห้าสิบเอ็ดเหมือนกัน หกสิบสอง speed ที่หกสิบสอง ฮึบ หกสิบสองโอเค อันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุด หาง่ายด้วย โอเค มันหาจากมอนตัวไหนวะลืมแหละ ตัวอะไรวะจำไม่ได้ ช่างมัน โอเค เฮ้ยจริงๆอันนี้ก็น่ามา craft เล่นนะเนี่ย แต่อย่างแรกเลยเรา craft อังคิวก่อน อังคิวส่วนประกอบมันเยอะ เดี๋ยวหารูปให้แล้วกันส่วนประกอบมันเยอะมากเลยอะ มา ปึ๊บ การสถานะทั้งหมดสิบ สิบสถาสิบสถานะมัน คือมันเยอะอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ คือมันกันได้ สิบเอ็ดสถานะป่ะ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ ครับนี่เลยอังคิว ชึบ มันจะบวกการสถานะทั้งหมดก็จะเป็น อ่า การพิษเลือดออก ใบ้ตาบอด มันเยอะแล้วก็การเดินช้าด้วย อืม แต่ข้อเสียคือพลังป้องกันมันน้อยไปนิดนึง พลังป้องกันแค่สี่ โอเค อันนี้เป็นบวก damage เนาะ อ่า จำได้ว่าเรามีอยู่ เดี๋ยว craft ให้ craft ให้ดู craft ให้ดู craft ให้ดูครับ อันนี้ กับ อันนี้เลย โซของ อืม เปลี่ยน เปลี่ยนทัน โซของบอส mechanic ทั้งสามตัว ชึบ ชึบ กับอันนี้หนึ่งอัน โซ อันนี้พูดติดขัด โซบอส mechanic ทั้งหมดสามตัว ใช้อย่างละห้า แล้วก็อันนี้ ไออันเหลืองๆนี่ ไอมันเก็บไว้ไหนวะ นี่ หนึ่งอัน ก็จะบวกทั้งพลังโจมตีและอัตราติด เอ้ย ไม่ใช่บวกพลังโจมตีซะมากกว่า บวกที่สิบสองหน่วย บวกที่ เออ สิบสอง โอเค ชึบ อย่างต่อมา อย่างต่อมาเรา รองเท้ากบกระโดดเหมือนเดิม อยากใช้ไอ้โล่นี้นะ แต่รู้สึกว่ามันไม่น่า work อะ ต้องดูตามสถานการณ์ด้วย โอเค ไอเทม ไอเทม ไอเทมเดิมเป๊ะ แต่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ปีก กับโล่เป็นโล่อังคิว อังคิวคือมัน คือมันดีนะ แต่ข้อเสียคือมัน craft ยากอะ ส่วนประกอบมันเยอะมาก แบบเยอะ เยอะมากๆอะ มา น้ำยาก็จะเป็นน้ำยาแบบ basic basic ไปเลย น้ำยา basic ก็จะเป็นบวกพลังป้องกันแปดหน่วย แล้ว damage น้อยลง อ่า บวกพลังป้องกันแปดหน่วย วิ่งเร็วขึ้น ฟื้นฟู เอช พี ลดอัตราการเกิดมอน ไอ้จริง ไอ้ลดอัตราการเกิดมอนไม่ต้องก็ได้นะ แต่ใช้ไปดีกว่า เพราะไอ้ jungle มันเปลี่ยนใหม่เป็น อ่า อ่า เร่งอัตราการเกิดมอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาถ้าจำไม่ผิด อันนี้เก็บหัวใจไกลขึ้น อัตราแมนน้อยลง ต้องไปหามาเพิ่มนะเนี่ย แล้วก็ Fire ชึบ แล้วก็บวก damage ชึบชึบเก็บไว้เก็บไว้อย่างนี้อย่างละขวดเพราะขี้เกียจแบบ เปลี่ยนสับแบบสับไปสับมาสับไปสับมา ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อน มันง่ายดีด้วย ล็อก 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 แล้วก็ล็อก โอเค อย่างต่อมาเราจะใช้เป็น อ่าไหนดูซิรูปปั้นหัวใจ อันนี้มาหนึ่งอัน จำได้ ถ้าจำไม่ผิดฟาร์ม เอ้า มีอันเดียวเองหรือ โอเค มีอันเดียว มีอันเดียวจริงด้วยเว้ย อืม โอเค แค่นี้ก็ได้ ชื่อไม่มีจริงๆ โอเค ช่างมันไม่เป็นไร arena เราทำแล้วเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยหมดครบทุกอย่างออกมา อ่า เดี๋ยวแจ้งอันนี้นิดนึง ซึ่งไออันนี้ เราจะใช้เป็นทำ arena ไม่เชิง arena แต่เป็น buff เนาะ เอช พี นี่ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ฟาร์มนี่หว่า arena ตรงไหน นี่ฟาร์ม นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ซูมออกนิดนึง ชึบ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  โอเค น้ำยาง น้ำยางเงียบสงบ โอเค ไป แล้วก็ปรับอาหาร ไปเลย let's go ชึบ ตรงนี้ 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 นี่เลย โอ้ย อี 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 ปักตรง นี้ก็ได้ ปักไป แล้วก็ต่อมา void back ชึบ นี่เลย โยงสาย ชึบ โอ้ย ไอ้ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ของปักขนาดนี้ยังจะเกยนะพี่ อ่ะ เอ้า ไอ้ ปักครบ เทียนชมพู ฮันตะวัน ยังจะเกิดอีกไอ้เปรต น้ำยายิ่งใกล้หมดอยู่ด้วย โอ้โธ่ มันเกิดอะไรกันนักกันหนาวะ แล้วไอ้ตัวหานั่นตัวเดียวที่ไม่มีแบรนเนอร์ อย่าให้ได้แบรนเนอร์นะไอ้ฮอ โอ้ แล้วไปไปมามาด้วยไง โอ้ โอเค มันไม่อยู่แล้ว โยงสายเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้มา อันไหนก็ได้ เอาอันนี้ คืออันไหนก็ได้ แปะไป โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บของให้หมด ไหนใกล้ไหนเอานี้มากินเลย ดื้อ โอเค นี่เมื่อเราเปิดใช้งานปุ๊บ นี่จะเด้งหัวใจมาอย่างนี้ ประมาณสักหนึ่งนาทีต่ออันมาหรือไม่ก็สองสามนาทีต่ออัน ตู้มันยิงดิ ไม่ดูซ่าแล้วไงอ่ะมี มา ขอชนะดิ ชนะในตาเดียวเถอะ please ขี้เกียจมาใหม่ อม เออ เกิดบ่อยแท้ไอเปรตไอชั่วไอเลว เอาดรอปด้วยเว้ย ผีน้าผีโอ้ยเนาะ ชีวิตกูมีแต่อุปสรรคทั้งนั้น แล้วดูแมงมุม มันมายังไง damage ไม่ถึงเว้ย โอ้ย นี่ อืม โอ้โห พุ่งเข้าเต็มเต็ม มีฮุกแต่ไม่ใช้ไง โอ้ย เมื่อกี้ติดอะไร เออเฮ้ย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 ไม่โดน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  โอ้ย กูสุดจะทนแหละใช้อย่างนี้ดีกว่า ที่สุดจะทนกับตัวเธอ โอ้โหอันนี้ดีกว่าอีก ในข้อสรุปว่าไอ้ห่านี่ยังดีกว่า เออ แต่ไงต้นเกมช่วงต้นๆเราใช้อันเนี้ย ขอลูกตุ้มเถอะ please อุ๊ยได้สัตว์เลี้ยงด้วยเว้ย ไหนดูซิเราได้สัตว์เลี้ยงหรือไอสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แล้วนี่หว่า ได้ลูกตุ้มหรือเปล่าไหนดูซิ นะโมนะโมสามจบ please เอาได้เฉย เอาได้กีตาร์ของแถมนี่ไง กีตาร์มันดีตรง อ่ามันหาค่อนข้างยาก และประเด็นคือ มันตัดไม้ได้ด้วยไง เก็บของก่อนเก็บของก่อน จะได้รอบเดียวเลยเว้ยลูกตุ้ม damage อยู่ที่สองร้อยสี่โอกาสติดขี้อยู่ที่ สามสิบแปดโอเคเราเก็บไออันนี้ไป อันนี้ก็ได้ มาเดี๋ยวเรามาอธิบายคุณสมบัติให้มันเรียบร้อยก่อน กีตาร์ กีตาร์มาแทนไอไอไอ กีตาร์เป็นทั้งค้อนทั้งไออะไรวะ มันเป็นทั้งค้อนเป็นทั้งขวานติแล้วก็ คือมันเยอะนะคนไอความสามารถนี้มันเยอะนะแต่ข้อเสียคือ มันหายากนิดนึงก็เลยไม่ค่อยอยากหามาใช้อะไรส่วนใหญ่ต้องต้องใช้ดวงอย่างเดียวอะ เก็บไป เก็บไป อันนี้ล็อกไว้ ขี้เกียจหาใหม่ สัตว์เลี้ยงไม่ต้องไปไกล ลูกตุ้มจะเป็นอย่างนี้อ่าเป็นลูกดอกไม้อย่างนี้เลย แล้วเมื่อโจมตี มันไม่มีอะไร คือประเด็นคือมันไม่มีอะไรไง อืมนี่ไม่มีอะไร แต่เมื่อมี monster อยู่ใกล้ๆแต่ประเด็นคือไม่มี monster ไง จำได้นะว่ามีไอ้ดาวไม่ใช่ไอ้ไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนวะอันนี้ ฮึบ อ่า ปึ๊บ ปล่อยแบ็ค อันโยก สายเสย โอเค ปัก อืม แปะ แปะอ้าว แปะโอเค เรียก เอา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 เกาะกู นี่ อ่ะลูกตุ่ม นี่นะนี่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  เราไม่ได้ปาใส่มัน มันจะมีเกล็ดดอกไม้พุ่งเข้าหาศัตรูเฮ้ยมันมันพุ่งจริงป่ะมันโฮมจริงป่ะเดี๋ยวดูดิ โฮมจริงป่ะ อ๋อต้องเจอมันต้องอยู่ในระยะเท่านั้นเลย ลืมแปลว่าใส่ชุดเต่า เฮ้ย homing จริงด้วยเว้ย เฮ้ย homing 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 เฮ้ย homing เข้าหาศัตรูเว้ย แต่ damage มันก็ไม่มันก็ไม่ได้ดีๆขนาดนั้นนะเนี่ยขอดูระยะประชิดดิ อุ้ยแรงนะ วิ ความเร็วในการโจมตีอะ อุ้ย ก็ไม่ได้ช้านะ แต่ข้อเสียมันคือ ไอ้ damage ที่มัน homing เข้าหาศัตรูอะมันแอบเบาไปนิดนึง ถึงคุณสมบัติมันจะอ่า เป็นแบบลูกตุ้มปกติ แล้วโบนัสมันคือ มันจะพุ่งหาศัตรูเป็นเกล็ดอ่าเกล็ดดอกไม้พุ่งเข้าหาศัตรู แต่ข้อเสียคือมัน ไม่ได้แรงขนาดนั้นเว้ย จะถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ ส่วนใหญ่ลูกตุ้ม ช่วงประมาณ กลางเกม late game อ่ะ มันจะมีแค่อันเดียวไง เอ้ยมันจะมีแค่สองอันอย่าง ที่มัน homing ก็จะเป็นอันนี้ กับลูกตุ้มฉลาม มัน homing แต่อันนี้มันไม่ค่อย homing ถามว่า homing มันมันก็ homing มันพุ่งเข้าหาศัตรูก็จริงอะแต่ damage มันเบาอะ เอ้แต่ถ้าเอาไปสู้กับ E M P of Light น่าจะได้อยู่ เอาไป off ดิ รู้สึกว่าตอนสู้บอสไอ้เกาะคอโลไฟดีสุดแหละ ไอ้เกาะอันนี้ คือมันจ่าย damage ได้ดี แต่ข้อเสียคือมัน มันพลังป้องกันน้อยไปนิดนึง มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่เราโดนโดน damage ไอ้โดนชน damage ไปสามรอบเนาะ เกือบดิ้นเลย อันนี้ off ที่ดีที่สุดเป็นไรอะ damage อาตาคิ speed damage อ่านี่ ติด cri โอเค อันนี้น่าจะดีสุด damage อัตราคีคอนสไตล์แล้วก็ speed ในการโจมตีเนาะ damage ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้า มา ก็ไม่ดีๆอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดิ เปลี่ยนเป็น ปึ๊บ แล้วก็สู้บอส เอาไอ้บอส เอาคาตูลูแลนมีเยอะ มา หนูลองยา อันนี้นะ เราจะไม่ นี่นี่นี่ เฮ้ย ความเร็วได้อยู่ ไม่แย่ ไปสร้าง damage เยอะอยู่นะ damage ทีอยู่ มัน homing เข้าหาตัวนี้ดีเว้ย แต่มันประเด็นคือไอ้แอลคาตูโรมเป็นบอสต้นเกม เพราะฉะนั้น อย่าไปอะไรอ่ะมันมาก เฮ้ยแต่เกรดดอกไม้มัน damage มันก็มันก็แรงนะ ไม่ใช่เบาๆนะ ไหน ลองแบบ พุ่งเข้าใส่เลย ไหน อุ้ยแรงนะแรงนะ อุ้ยแรงนะ อีกรอบดิ ก็มันพุ่งเข้าชนสะท้อน damage ทำไมมันไม่เจ็บอ่ะเนี่ยยืนเนี่ย ทำไมมันจะไม่ตายอ่ะ เอา ก็ตายซะแล้วเออ ก็น่าจะเห็นแหละคือมันไม่ดีเดอะไรขนาดนั้นนะแต่คือ ยังไงเราต้องใช้ถูถ่ายไปก่อนแต่ประเด็นคือไอ้โกเลมเนี่ย โกเลมบางคนบอกว่ามันบอดี้การ์ดที่สุดใช่ไหม แต่ประเด็น มันอยู่ไอ้ตรงที่ เราจะใส่พลังป้องกันหรือ damage ถ้า damage ไปเลยคือมันจ่าย damage ได้ดีแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะจ่าย damage ช้าแต่ข้อดีคือ มันจะบวกพลังป้องกันตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ตอนนี้อยู่ที่หกสิบสี่ ซึ่งมันแตกต่างกันมาก แต่อยู่ที่ เรื่องอ่ะโอ้ คิดลำบากแล้วว่าเราแบบสู้แบบชั้นเชิงหรือว่าสู้แบบขี้เกียจถ้าสู้แบบขี้เกียจมันก็แบบขี้เกียจไปเลยอ่ะแบบโง่ๆแบบโง่ๆไปเลยอ่ะ เก็บไป เออสู้โง่ๆสีโก ขายไปอ๋อใช่อันนี้มันจะแอบหายากนิดนึงคือถ้าแบบตรงๆนะมันดียังไงมันก็ไม่เชิงดีมันแบบไว้หาของมากกว่านี่ ถ้าได้ช่วงอ่าหลังค่าไอไอออคอตูลูอะ แล้วกินน้ำยาไออะไรวะไอน้ำยาเห็นของมีค่าเดี๋ยวเรา สาธิตให้ดูก่อนปิดคลิป โอ้คลิปนี้น่าจะ เกือบสามสิบนาทีอ่าเอาน้ำยา มา เราไปด้านล่าง อืม นี่ แผ่นแรกแค่สุดหน้าจอตรงนี้ แค่นี้ แต่เมื่อใช้ นี่มันจะขยายเพิ่มเอ้ยตรงนี้ยังไม่ไปอ่ะ ดูดิ อ๋อมาแล้วนี่หว่า รองเท้าเอามา น่าจะเอาไปคราฟต่อ โอเคที่เหลือเราก็คราฟไอ้ Frozen Shield แหละ ซึ่ง Frozen Shield รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแชร์ damage ให้เพื่อนโอเค craft ก็ได้ จริงเป็นคนขี้เกียจ craft แหละขี้เกียจทำ เราใช้แบบจริงๆนะไอโล่กระดองเต่ากับอังชิว อังชิวมันเหมาะสำหรับอ่าการฟาร์มมากกว่า มันบวกการสถานะด้วย แต่เมื่อเราครับเป็นไอ เกาะน้ำแข็งอะโล่น้ำแข็งอะ คือมันจะได้คุณสมบัติทั้งรับ damage ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับไอโล่ Paladin จะแชร์ damage ให้เพื่อน สมมติ เราไม่ใช้อ่า โล่ Paladin แล้วเพื่อนใช้โล่ Paladin เราจะรับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนก็ได้รับด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อบวกอันนี้ด้วย เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะรับ damage น้อยลง มันจะแชร์กันอย่างนี้ ซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีเลยเฮ้ย ถ้ามันจะดีกว่านี้นะ เดี๋ยวไป เอ้ยคลิปนี้ลงวันจันทร์แล้วกัน จะเอาอ่าเพื่อนมาด้วยเพื่ออ่า ไออธิบายอังคิวไอโล่อะไรวะ Paladin ที่มัน เอออธิบายยากกว่ามันคือมันต้องให้เห็นอย่างเดียวอะถ้าอธิบายอย่างเงี้ยมัน มันเงื้องางแบบเอ้ยเหมือนเหมือนไม่ได้เขียนสคริปต์มาอย่างเงี้ย ไอ้ก็ต้องอธิบายแบบให้เห็นชัดไปเลยแบบเห็นภาพเลยอันนี้ดีสุดแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สำหรับนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าอ๋อนี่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 อันนี้ มาอธิบายเพิ่มนิดสักหนึ่งนิดเดียวนิดเดียว นี่ จะมีคุณอันนี้เอาเอาไปไปเนี่ย อันนี้คุณสมบัติคือจะเก็บอ่าเงินไกลขึ้น แล้วมาครับอันนี้ก็จะบวกอ่า บวกทั้ง อะไรวะบวกโบนัสของการอ่าได้เงินเพิ่มขึ้นกับเก็บเงินไกลขึ้นแต่แล้วก็อันนี้มาครับด้วย จะลดอ่า เมื่อซื้อของกับ เอ็น พี ซี จะลดอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ไม่ใส่แหวนนะ นี่ไม่ใส่แหวนแหวนนี้ จะขายของอยู่ที่ สี่สิบสี่โก ฮ่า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 แป๊บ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  นี่เลย สี่สิบสี่โกเหลือแค่สามสิบห้าโกอ่ะเดี๋ยวใส่อีกรอบ อ่าชึบ ไม่ใส่ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่โกและเมื่อใส่ ชึบ ราคาจะลดมาเหลือแค่สามสิบห้าโก ซึ่ง มันก็โอเคแหละ